น้อมจิตน้อมใจเพื่อเป็นการสาธุการได้โปรดประนมมือขึ้นเพื่อเป็นการสักการะเบิกจักรพรรดิสมบัติทุกหมู่เหล่าให้ไหลมาเทมาให้สมบูรณ์พูนสุขให้ไพบูลย์พูนสุขในแผ่นดินและมวลหมู่มนุษย์ในชมพูทวีปแห่งนี้สำเร็จทุกประการก็ข้า ที่นี้บัดนี้ท่านพันตำรวจเอกสมเดชตั้งจิตกุศลนะครับประจำสำนักพระราชวังพิเศษท่านจะอธิษฐานธูป16 ดอกเป็นโสรสมงคลเพื่อปักลงยังนะครับบัลลังก์บัวนี้พัดสมบัติพร้อมทั้งนะครับจุดเทียนประกายแห่งการท่องเที่ยวในเมืองมุกดาหารและจุดธูปเป็นมหามงคลต่างๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรากับผมจะขอโอกาสนำเข้าสู่พิธีในการอ่านโองการพีกรรมบำบวงบวงสรวงในการรับบัดนี้นั่น วันนี้นะครับ9ประกอบพิธีพีกรรมบำบวงบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่าทวยเทพเทวดาทั้งหลายใน16ชั้นฟ้า15ชั้นดินทั้งปู่เจ้าปู่ตามเหสรศักดิ์หลักเมืองบรรพชนโอนต้นแห่งการสร้างสถานที่แห่งนี้ตลอดจนเจ้าบ้านเจ้าเมืองแห่งผู้3กับ5ก็เป็น8เป็นมงคลสืบต่อไป อยุธยายศยิ่งแล้วรอยสวรรค์มาเลยสิงหาดบางลักบรรเจิดล่าบุญเพ็งมหสันศาสตร์รุ่งเรืองแห่บังอบายเบิกฟ้าฝึกพื้นใจเมืองเรื่องเรืองไตรรัตน์ผลผันเป็นครั้งไป คุณบุรมจัดแต่งแล้วจึงจะถูกแก้ออกของเมือง ก็ยศเดิม พัน อาราธนามายานขององค์ปู่นาโคเมยานาคีองค์เสธนา